สวัสดีค่ะ ดิฉันมัทนาท่าห้องค่ะ
สวัสดีค่ะหนูอาทิตย์สอนทองเถื่อนค่ะ
เราสองคนรับหน้าที่ในการรายงานข่าวประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทางโรงเรียนกันตังพิทยากรได้มีการจัดการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานค่ะ ซึ่งในช่วงเช้านะคะ ในหอประชุมราชพฤกษ์ก็มีการจัดการแสดงเพื่อต้อนรับกรรมการ สาม การแสดงด้วยกันนะคะ ก็มีการแสดงนาฏยรังสรรค์กันตังพิทยากร การแสดง English for Fun ละครสั้นภาษาอังกฤษ การแสดงวงดนตรีลูกทุ่งอันดามันโรงเรียนกันตังพิทยากรค่ะ ซึ่งคณะกรรมการการประเมินนะคะ ก็ได้ชมการนำเสนอผลงานตามรายการ การประเมินและตัวชี้วัดทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง นะคะ ด้านคุณภาพของนักเรียน สอง ด้านการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ สาม ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และด้านสุดท้ายนะคะ ด้านความดีเด่นของสถานศึกษาค่ะ ซึ่งด้านความดีเด่นของสถานศึกษานี้นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งมีฐานที่หลักๆที่สำคัญเลยก็มีสามฐานค่ะ
อืมแล้วในสามฐานเนี่ยนะคะคุณรุ้งมีฐานไหนบ้างนะคะที่แบบเออเห็นแล้วว่ามันสำคัญที่สุดเลยอะค่ะที่แบบสำคัญในโรงเรียนด้วยมีผลต่อโรงเรียนแล้วก็เด็กนักเรียนด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะมีหนึ่งนะคะ โครงการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาค่ะ สอง โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หรือว่าโครงการ To be number one ค่ะ สาม โครงการโรงเรียนคุณคุณธรรมสพทค่ะ แล้วก็นะคะ ก็จะมีฐานการเรียนรู้ที่แยกย่อยกันออกไปอีกใช่ไหมคะ คุณอแมนดา
ใช่ค่ะก็จะมีฐานการเรียนรู้ดังนี้หนึ่งฐานการเรียนรู้รักภาษาไทย การจัดการเรียนการสอนค่ะฐานการเรียนรู้คณิตคิดสร้างสรรค์ฐานการเรียนรู้บรรณารักษ์ค่ะฐานการเรียนรู้สนุกคิดกับวิทยาศาสตร์ธนาคารโรงเรียนการจัดการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ฐานการเรียนรู้ เค พี Channel ฐานการเรียนรู้ศิลป์สร้างสรรค์ฐานการเรียนรู้ศาสตร์สู่อาชีพฐานการเรียนรู้หุ่นยนต์และอากาศยาน ฐานการเรียนรู้ภาษาจีนหรรษา ฐานการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสร้างสรรค์ ฐานการเรียนรู้สมรรถภาพทางร่างกาย และฐานสุดท้ายฐานการเรียนรู้สารจำลองค่ะ ซึ่งก็ฐานต่างๆก็จะมาจากแต่ละห้องเหมือนอ่าฐานการเรียนรู้สารจำลองก็จะมาจากห้องนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ ฐานการเรียนรู้สมรรถภาพทางร่างกายก็จะมาจากวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ แล้วก็อื่นๆก็จะมาจากเหมือนอาทิเช่น ฐานการเรียนรู้หุ่นยนต์และอากาศยานก็จะมาจากห้องวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ใช่ไหมคะคุณรุ้ง
ใช่ค่ะ ซึ่งทางเอ่อทางฐานของเรานะคะ ห้องสตรีมมิ่งก็มีการจัดการรายงานข่าวเหมือนกันค่ะ ได้ได้เข้าร่วมในการประเมินเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นของห้องนิเทศศาสตร์และอักษรศาสตร์ค่ะ
ใช่
พวกเราได้มีโอกาสได้เข้าเข้าร่วมในการประเมินค่ะ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีเลย
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆกับโรงเรียนเราอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวก็อาจจะมีการประเมินในรอบต่อไปเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนโรงเรียนเราก็รู้สึกว่าน่าจะเข้ารอบเหมือนกันใช่ไหมคะคุณโรงแต่ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนแบบผ่านแล้วก็ต้องรอดแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ต้องรอฟังข่าวอีกที สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ